จะบ้า
ไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยหรือคะ หากป่วยขึ้นมาจะว่าอย่างไร
อืม
แวบมาเป็นห่วงอีก
เออยังแบบเป็นห่วงเขาอีก ห่วงตัวเองก่อนตอนนี้ God โอ้ my god จะบ้า ลิปเลอะหมดแล้ว
ฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะ
ไฟยังสว่างนะ
เออรู้แล้วว่าสว่าง
เออไม่รู้แล้ว
นี่นี่นี่
มีไฟเหรอ
ฮะ
นี่ไงไม่สว่างแล้ว
<laughs> ไม่รออะไรเลย
ไม่สนใจอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่แล้วคือคุณปิ่นอ่ะบอกว่าไฟสว่างเลยนะคะแต่มือคือแบบว่า
ประตูก็ไม่ได้ล็อก ใครเข้ามาจะทำอย่างไรคะ
ไปล็อกประตู
ไม่สนใจแล้ว
คงไม่มีใครเข้ามาหรอก
เธอเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจได้